สวัสดีทุกคน พบกันในช่องลูกปอยป้าต้อย บรรยากาศยามเช้าวันนี้ วันนี้ไม่มีฝุ่น อากาศดี ลมพัดเย็น บรรยากาศหลังบ้าน ป้าต้อยลงดินเพิ่มแล้ว แต่ยังไม่เสร็จ ไปดูป้าต้อยกัน ป้าต้อยรดน้ำต้นไม้ ฤดูใบไม้ร่วงเนี่ย มีน้ำพุด้วย เนี่ยเนี่ยฤดูใบไม้ร่วงใบไม้เต็มเลย ป้าต้อยกวาดไปตั้งเยอะนะ ป้าต้อยจะปลูก หอม โหแม่รู้ดิรดน้ำกะเพราไปในตัวแม่ แม่
แม่รถคุณแม่ไป
เนี่ยไม่ใช่เนี่ยแม่ดูไอ้ที่มันพุ่งเนี่ย
อะไรบางทีทุ่มเนี่ยรถตูด
รถตูด ใส่ยางมันจะมีน้ำพุ่งด้วย ก็มันอยู่ใกล้ตูดแม่ดูดิ
ที่มันเครียดมันไปไหนพุ่งใส่ตูด
อุ้ยตรงนี้ก็มี
มีทั่วไป
น้ำพุ่งนะระวัง แม่เอาแหน่แดงมาไหนหมดอ่ะ ให้ปลาเหรอ
ไหนอะข้างนอกอะ
ในเนี้ยเอาไว้แค่นี้
ไม่รู้น่ะ ตักใส่ดินกับปุ๋ย
โอ้อันนี้มาลดกระถางนี้แล้ว <laughs> พริกเนี่ยเนี่ยแม่ ต้นอะไรอ่ะ
ไอ้นั่นไง คืออะไรนะเรียง
โอ้
นู่นที่เราซื้อมาอีก
ป้าต้อยหมักดิน กัน กันหมาขึ้นไปนอนใช่ไหมแม่ มันต้องขนาดนี้แหละ หมักดิน เอาดินไปปลูกต้นไม้ อันนั้นก็ ล้อมไว้ ล้อมไว้
อันนี้ผักชีแม่ปล่อยให้ออกดอกแล้วเวลาเขาแก่แล้ว เขาจะได้ขึ้นต้นใหม่
พอแก่แล้วขึ้นต้นใหม่
แก่แล้วเม็ดร่วงจะขึ้นต้น
ผักชีปล่อยให้ออกดอก พอแก่แล้วจะขึ้นต้นใหม่ มันเข้ารองเท้าแม่แล้วน้ำอ่ะ <laughs> อุ้ย อุ้ย ตรงนี้พุ่งมาทางเรา โอ้ เทปน้ำพุ่ง โอ้ลมพัด
แม่ยังไม่ได้
อากาศดีสุดๆเลยวันนี้ ดูอะไรนะ
ยังไม่ได้รดน้ำกาแฟ
กาแฟ ดอกหายไปไหนหมดแล้วอะ
วันนี้ไม่ต้องใส่ร้อนแล้วไปซัก
โอ้ อากาศดีมาก มีเมฆเต็มฟ้าเลย
นะ
เมฆดำจริงๆนะแม่นะ เอ้ย เมฆก็ เมฆก็จะพาฝุ่นไป โอ้ หนาวอะไรแม่อยู่กับน้ำ <laughs> ใบไม้ ใบไม้สีทองเราก็มี โอ้มะม่วงออกช่อนะเห็นพืบเลย ออก ออกช่อหมด
ดินแม่หมักไว้นะแม่หมักไว้ แม่ก็จำไว้ว่าปีใหม่จะใช้ได้ นี่แหละ โอ้
อันนี้เป็นหอม ต้นหอม หาอะไรอ่ะหนู ไม่อิ่มเหรอ หาอะไรอ่ะ หาขนมเหรอ หนูจ๋าหนูจ๋า โอ้ ลมพัด โอ้ ลมพัด
ไปรถข้างบนแค่นี้หน่อยรอบนี้
ไปดูต้นกาแฟ ดอก ดอกโรยหมดแล้ว แต่ยังไม่ติดเมล็ด ต้นกาแฟ ถั่วแม่เหรอ
เออใหญ่จัง
ฮะ
หน้าเนี้ย
ยัง โอ้ย ยังออก
โตช้ามันไม่ดกหน้านี้มันไม่ใช่หน้าฝน
ยังไม่ใหญ่เลย ถั่ว โอ้ ถั่วป้าต้อย ถั่วฝักยาว มีหลายฝักนะเนี่ย ถั่วฝักยาว อ้าว ต้นไม้เอ็นทั้งนั้นน่ะ
ไอ้ต้นเนี้ยแม่จะเอาออกไปก่อน
อืม ต้นที่เอ็นน่ะเหรอ
เออเลื่อยออก มันไปทับไอ้นี่ มันไปทับอะโวคาโด
ไปดูดินหลังบ้าน อันนี้แหน่ แหน่แดง อันนี้สิบกว่าคันแล้ว แต่ว่ายังไม่พอ ป้าต้อยต้องการดิน ดีๆสวยๆมาปลูกต้นไม้ ดินอันนี้ดีมาก ป้าต้อยจะทำภูเขา บรรยากาศยามเช้า เดี๋ยวเราเดินขึ้นไป เดินขึ้นไปดูวิวข้างบน นี่วิวบนภูเขา ป่า ป่าของป้าต้อย ตรงกลางจะไม่ค่อยโตเลย สองปีแล้ว ดินไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตรงริมริมนี่เข้าปีที่ห้าแล้ว แต่อาจจะไม่ถึงดีแต่เข้าปีที่ห้า ของทำที่ปลูกต้นไม้ ปลูกไม้ป่าไม้เศรษฐกิจ สวยมาก อืม วิวบนภูเขา มะม่วงออกช่อเต็มเลย แล้วก็มีต้นสัก ตอนนี้ฤดูใบไม้ร่วง มีต้นไผ่เลี้ยงหวาน สวยงามมาก วันนี้ไม่ร้อน คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนทุกคน สวัสดีค่ะ